สวัสดีครับอาจารย์มีคนสงสัยว่าทำไมช่องเราถึงทำเข้มกับมุกดามากขนาดนี้อาจารย์ช่วยอธิบายเขาหน่อยครับ
คือบางคนเห็นผมบอกว่าเนี่ยทำอย่างอื่นไม่เกิดยอดวิวก็เลยทำแต่เข้มมุกดาใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดครับว่ามันเป็นยังไงนะรายละเอียดมันลึกซึ้งนะอาจารย์นะแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับอาจารย์ ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือ
ครับ
อย่างเงี้ยเหมือนกับแบบผู้หญิงคนหนึ่งชอบผู้ชาย แต่ผู้ชายจนหรือมีติดเงื่อนไขอื่นๆความรักก็อาจจะไม่เกิดไง
ครับ ครับ
นะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าแต่การเปรียบแบบนั้นก็ไม่ได้ถูกทีเดียวผมแค่เปรียบให้มันเห็นภาพ
ครับ
แต่ผมเปรียบอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมทำเพราะความรักในตัวเข้มมุกดา 70%
อืม
นะแต่ยอดวิว 30% เฮ้ยแล้วถ้าเกิดมีความรักเยอะขนาดนั้นถ้ายอดวิวไม่ดีจะทำไหม
ครับ
คำตอบคือไม่ทำครับอาจารย์
ทำไมอ่ะ ในเมื่ออาจารย์ทำเพราะความรักมากกว่ายอดวิวแล้วทำไมอาจารย์ไม่ทำอ่ะ
เพราะว่า อย่างนี้ครับสมมุตินะผมไม่ต้องการเงินเลยนะ
ครับ
ผมรวยอยู่แล้วแล้วผมมาทำ YouTube อะ แต่ถ้าผมทำเรื่องที่ผมอยากทำหรือเรื่องที่ผมนั่นปุ๊บแล้วยอดวิวไม่มาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ทำอยู่ดีอาจารย์ นะเพราะผมเป็นศิลปินครับอาจารย์คือไม่อยากว่าเป็นศิลปินหรอกอาจารย์คืออย่างนี้ คือสมมุติว่าถ้าเกิดผมอยู่ตัวคนเดียว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วไม่มีคนสนใจเหมือนว่าไม่คุยก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมาก
ครับ
นะมีซีเรียสเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าผมทำคลิปเนี่ยมันการทำคลิปเนี่ยมันก็เป็นงานศิลปะอาจารย์มันต้องการให้คนมาดู
ครับ ครับผม
เพราะถ้าคนไม่ดูเนี่ยนะก็ไม่ได้อยากทำไงต่อให้รักแต่ก็ไม่อยากทำอ่ะอาจารย์เข้าใจว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันไง
อ่าจริง
คือเพราะงั้นเนี่ยต่อให้ผมรวยแล้ว ตอนนี้ยังไม่รวยนะตอนนี้ยังจนมากนะ เนี่ยแหละต้องรอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยมาสมัครสมาชิกเราแต่เพิ่มไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่า เนี่ย ผมรวยแล้วนะสมมุติว่าถ้าผมรวยแล้วผมก็ยังอยากจะทำคลิปที่ผมได้ยอดวิวเยอะอยู่ดีอาจารย์
ๆครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่า งานของเรามีคุณค่าอาจารย์ยอดวิวเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นตัววัดทั้งหมดนะ
อืม
แต่มันก็เป็นตัววัดระดับหนึ่งโอเคบางคนบอกว่าเนี่ย กันก็ต้องการแฟนคลับที่มีคุณภาพแค่100 คนก็พอแล้วถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยนะมีเพื่อนดีๆ10 คนเนี่ยก็ถือว่ามากแล้วนะ เข้าใจไหมอันนี้ในเชิงเพื่อนแต่ในเชิงของเรื่องของการทำคลิปและงานศิลปะเนี่ย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมไม่ค่อยแคร์ขนาดนั้นอาจารย์แต่พอตอนหลังผมเป็นแนว
ครับ
mass มากขึ้น ผมก็รู้สึกว่าผมแคร์ตัวเลขผมแคร์ตัวเลขอาจารย์
ครับ ครับ
นะผมรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งไอ้แม่รุ่นพี่ก็คือคนหนึ่งที่ทำสำนักพิมพ์
ครับ
เจ้านายของเขาเน้นตัวเลขเว้ยผมก็บอกถ้าตอนนี้ลูกชายมาดูแลแทน
ครับ
น่าจะแบบว่าผ่อนลงไหมเขาบอกลูกชายนี่ยิ่งเน้นเลยอาจารย์เน้นตัวเลข
อืม
เพราะตัวเลขไม่เคยหลอกใครเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าผมรัก70นะฮะแต่ตัวเลข 30% ก็ต้องมาไงผมจะได้รู้สึกว่าผมมีคุณค่านะครับประมาณนี้อันนี้ไม่ได้หลอกลวงกันนะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะเพราะเนี้ยอย่าไปคิดว่าผมงกยอดวิวนะ มันเป็นทำว่าความรักแต่ยอดวิวเนี่ยมันเป็นการทำให้เกิดกำลังใจนะฮะจริงไหมคุณเลขา จริงไหมคุณอับดุลฮาดีนะครับ คุณนางงามและอีกหลายๆคนนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้อาจารย์จะมีอะไรคอมเมนต์ไหมครับ
จริงๆก็ถูกแล้วครับคือแน่นอน ส่วนหนึ่งการที่เรามาทำคลิป เนี่ย เราจะเลือกในสิ่งที่เราชอบเราถึงจะอินแล้วก็ทำกับมันอย่างไรก็ตาม
โอเค
เมื่อเราทำแล้วอ่ะถ้ามันไม่มีคนดูอ่ะงานของเราก็สูญเปล่าดังนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดว่างานที่เราทำมันมีคนสนใจจริงๆเหมือนกับเราก็คือยอดวิวกับยอดกด subscribe เนี่ยแหละครับ
ครับ นะ
ถ้าอยากให้เราทำเรื่องนี้ต่อก็รบกวนกดไลค์กด
เพราะฉะนั้น
subscribe เราเลย
ครับครับก็เนี่ยอย่างคุณบิ๊กพัทเนี่ยมาว่าผมก็ไม่เป็นไรก็ยินดีก็ต่อไปคุณคนใต้คุณอีกหลายๆคนนะ แล้วก็มีคุณอะไรอีกคนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าคุณบิ๊กพัทเขาจะมาโจมตีว่าเนี่ยแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ คุณสมพลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละคือ หลายๆคนนะผมอาจจะจำชื่อได้ไม่หมดแต่ถ้าอยากให้จำชื่อได้เม้นมานะคือบางทีชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่าไงมันก็ทำให้จำยากไงนะครับยกเว้นว่าชื่อง่ายๆอย่างบิ๊กพัทอย่างเงี้ยมันสั้นอย่างเงี้ยจำได้แม่นเลย
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับอาจารย์รัก 70ยอดวิว30นะครับประมาณนี้ครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนเราครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ